Antibiotic เนี่ยมันทำให้เราหายป่วยจากการติดเชื้อได้ยังไงมาดูกัน ที่เราเห็นดุกดิกดุกดิกนี่คือเชื้อแบคทีเรียนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เขาจะใช้ antibiotic อย่างอะม็อกซิซิลินใส่เข้าไป ก่อนใส่นะคะ เขาก็จะเอาผงในแคปซูลยาเนี่ยไปละลายน้ำก่อน แล้วก็หยดลงบนแผ่นที่มีแบคทีเรียอยู่ และที่เราเห็นนะคะ ก็คือสารละลายอะม็อกซิซิลินที่มันไปเจอกับแบคทีเรีย เราเห็นเลยว่าอะม็อกซิซิลินเนี่ยไม่ได้ทำให้แบคทีเรียตุยได้เลยในทันที ตัวแบคทีเรียมันจะมีผนังเซลล์ที่ช่วยป้องกันตัวเองอยู่ แต่อะม็อกซิซิลินเนี่ยมันดันมีกลไกในการยับยั้งการสร้างผนังเซลล์ของแบคทีเรีย เลยทำให้แบคทีเรียมันสูญเสียการป้องกันนะคะ แล้วก็อ่อนแอลง ในที่สุดนะคะ มันก็จะแตกแล้วก็ตุยไป แต่ว่าการใช้อะม็อกซิซิลินหรือว่า antibiotic นะคะ ก็ควรใช้ให้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือว่าเภสัชกร ซึ่งข้อบ่งใช้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคน ไม่ใช่เอะอะไรก็กินนะคะ เจ็บคอก็กิน ปวดขาก็กิน ถ้ากินแบบนี้นะคะ เสี่ยงที่จะดื้อยาได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเชื้อดื้อยาจนชินกับคำนี้ไม่รู้สึกอะไรไปแล้ว แต่ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราดื้อยาจริงๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้อ 1 คือการรักษายากขึ้น ใช้เวลานานขึ้น จากที่เคยกินยาตัวนี้แล้วหาย ตอนนี้ก็ไม่หายแล้ว ต้องกินยาที่มันแรงขึ้นไป ข้อที่ 2 เสี่ยงติดเชื้อรุนแรงได้อีก เพราะมันดื้อไงคะ มันก็เกิดการกระจายไปที่ร่างกาย และสุดท้ายนอกจากผลข้างเคียงที่เราจะได้โดยที่ไม่จำเป็นแล้วอะจุดจบก็คือไม่มียาตัวไหนรักษาเราได้